น้อมรำลึกพระครูประโชติรัตนานุรักษ์ วัดรัตนานุภาพ จังหวัดนราธิวาส จากการให้สัมภาษณ์ของหลวงพ่อประโชติต่อ เจอร์นี่แมน ดอท ที วี ก่อนท่านจะถูกยิงมรณภาพไม่นาน หลวงพ่อท่านเล่าว่า มุสลิมในพื้นที่จริงๆเขาชนะแล้ว เพราะข้าราชการส่วนมากก็เป็นมุสลิม ชาวมุสลิมในท้องที่สามารถทำมาค้าขายได้เป็นอิสระ ตามถนนหนทางตามฟุตบาท แต่ถ้าเกิดชาวไทยพุทธแหยมเข้าไปขายในพื้นที่เหล่านั้นก็จะโดนยิงทิ้งทันที หรือว่าถ้าเกิดคนไทยจะไปเก็บหมาก ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เกินสามครั้ง ก็เรียบร้อย แต่มุสลิมเดินหากินในเขตพุทธได้สบายๆ ไม่มีปัญหา คือทางพฤตินัยเนี่ยเขาครองเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านนิตินัยก็คือสามารถแบ่งเขตการปกครองพิเศษได้ หลวงพ่อท่านได้อธิบายว่าการที่ฝ่ายเจอร์นี่แมนมาเนี่ยเขาไม่ได้มา ปลุกให้ลุกขึ้นสู้กับมุสลิมเยี่ยงพม่านะ
He's lived here for many years. He understands the extremist elements within the community
คะ แต่เป็นการเข้ามาเยี่ยมเยียน
and the so-called Buddhist hardcore, and he disapproves of religious persecution happening in Myanmar.
เพราะความเป็นห่วงเพราะเห็นมีการฆ่า พระที่จังหวัดชายแดน ใต้เนี่ยร่วมยี่สิบ รูปแล้ว
คือถ้าแลกแลกเปลี่ยนความคิดกันเนี่ยแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั้นได้อยู่ แต่ว่าจะมาทำแบบประเทศไทยจะมาทำแบบพม่าไม่ได้ เขาเขาฆ่าพระตอนนี้เกือบยี่สิบกว่ารูปนะที่ทั้งโดนบาดเจ็บทั้งนั้นกับเกือบยี่สิบด้วยยี่สิบเอ็ดรูปรู้ว่าเขาก็เลยอยากจะอ่ามามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตรงเนี้ยไม่ใช่มามาไม่ใช่มาฉุกเพื่อจะให้คนพุทธขึ้นมาอ่าไอ้ต่อสู้กับมุสลิมไม่ใช่ แต่เขาเป็นห่วงตรงนั้นเนี่ยกลัวจะอยากอยากกลัวจะเป็นอย่างแบบนั้นอีกไง
Thai culture, and these targeted killings cut straight to the heart of the Thai community. Thai Buddhists feel unable to practice their faith, and this has eroded the spiritual fabric of Thai society in the south. Fearing for their lives, many monks have left the region.
ขบวนการเนี่ยเขาได้แล้วเขาได้โดยโดยนะข้าราชการก็เป็นมุสลิมเสียส่วนใหญ่ในพื้นที่ในด้านเศรษฐกิจเขาก็ขายที่ขายของกันไม่ตามฟุตบาทตามอะไรตลาดนัดอะไรชาวพุทธไม่สามารถลงไปแทรกเข้าไปขายได้เลยแทรกเข้าไปเขายิงทิ้งเขายิงทิ้งอ่ะเห็นไหมมันก็ได้เขาโดยเขาจับทำอันนี้เขาทำอะไรก็ได้นะเนี่ยเขามาหามาขึ้นหมากมาขึ้นมะพร้าวมาขึ้นเงาะผลไม้มาหาเศษเหล็กในพื้นที่คนพุทธนี่เขามาหาแบบสบายๆเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีอันตรายแต่ถ้าคนพุทธเข้าไปชุมชนที่เป็นมุสลิมอาจจะออกอาจจะไม่เกินสามวันหรืออาจจะไม่เกินสามเที่ยวเรียบร้อยดังนั้นโดยพฤติไหนพฤตินัยเขาเขาครองแล้วเขาครองได้แต่โดยนิตินัยคือสามารถที่จะแบ่งเขตปกครองพิเศษได้
ความรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นจากการนำเสนอความจริง แต่ความรุนแรงเกิดขึ้น เมื่อโจรเหล่านั้นได้ฆ่าพระผู้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการปลุกเราปลุกได้เฉพาะคนที่หลับจริงๆเท่านั้น คนที่แกล้งทำเป็นหลับ เราไม่ไม่มีวันปลุกเขาได้เลย สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ สังคมแย่เพราะคนดีมุดรูหนี สังคมเสื่อมเพราะคนดีไม่รู้ไม่ชี้ สังคมอัปรีเพราะคนดีตัวใครตัวมัน ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีค่ะ